สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Dev Note นะโดยในครั้งนี้ก็เป็นสารพัฒนาตัวที่ 3 แล้วนะ เกี่ยวกับการปรับสมดุลเกี่ยวกับ SBA แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การปรับสมดุลเกี่ยวกับ SBA เท่านั้น ยังมีการปรับ skill ของบางตัวละครด้วยนะ เริ่มต้นมาเนี่ยเป็นการปรับสมดุลแก้ตัวเก่าที่เขาประกาศออกมานะนั่นก็คือคริสนั่นเองคริสเนี่ย Special Basic Attack อันเดิมก็คือโจมตี 1 เป้าหมายด้วยพลังโจมตี 150%โดยศัตรูไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้เอฟเฟกที่ 2 มอบ damage ให้ศัตรูทั้งหมดด้วยพลังโจมตี 40%จำนวน 2 ครั้ง และลด Mid Skill Gauge ศัตรู 20%ทีนี้เนี่ยพอเขาเปลี่ยนเป็นอันใหม่คือการปรับครั้งที่ 2 คือความสามารถแรกเนี่ยเหมือนเดิม แต่เอฟเฟกที่ 2 ที่เขาเปลี่ยนก็คือทำ damage 3 เป้าหมาย 100%และลด Mid Skill Gauge ศัตรู 30%แทน ทีนี้พอปรับรอบที่ 3 ก็คือครั้งนี้นะ เขายังคงความสามารถอันที่เปลี่ยนใหม่เอฟเฟกที่ 2 เนี่ย เหมือนเดิมก็คือทำ damage 3 เป้าหมาย 100%แต่ว่าเขาแก้ตรงลด Mid Skill Gauge เนี่ยจาก 30 ให้กลับไปเป็น 20 เหมือนรอบแรก และเขา buff เพิ่มโอกาสตีติด Special Basic Attack ของคิดเนี่ยจาก 20 เป็น 40 แทน พูดง่ายๆก็คือเขาลดประสิทธิภาพให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ ในด้านความสามารถ แต่ว่าเขาเพิ่มโอกาสติดแทน ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ Special Basic Attack เนี่ย ถ้าให้พูดกันในอีกแง่หนึ่งมันก็เหมือน Critical Damage แหละ คือการที่เราจะทำให้ Critical Damage มันเห็นผลเนี่ย มันก็จำเป็นที่จะต้องให้เราเนี่ยติด Critical ก่อน ซึ่ง Special Basic Attack การจะตีให้ติดก็ต้องทำให้มันตีติด Special Basic Attack ก่อน การเพิ่มโอกาสตีติดเนี่ยถือว่าเป็นการ buff ที่ดีนะ ถึงแม้จะลดความสามารถให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มอยู่ดี อันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการ buff นะสำหรับผมนะ เอาล่ะ ต่อมาตัวที่ 2 นะ ก็คือมิดนั่นเอง มิสเนี่ย อันเดิมก็คือโจมตี 1 เป้าหมาย 150%โดยที่ศัตรูไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้ เอฟเฟกที่ 2 ลด HP ศัตรู 2 ตัวโดยตรง 10,000 และลบเกราะเลือดเทียม แก้อันใหม่ครั้งที่ 2 เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกที่ 2 สร้างเกราะ Void Shield ให้ตนเอง 1 ครั้ง และทำ damage 2 เป้าหมายด้วยพลังโจมตี 130%แล้วก็รวมถึงโอกาสตีติด Special Basic Attack เนี่ยเขาเปลี่ยนจาก 20 เป็น 40 ด้วย ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นครั้งที่ 3 เนี่ย สิ่งที่เขาแก้ก็คือเขาคงความสามารถ Special Basic Attack อันที่ 2 เนี่ยไว้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาลดจากโอกาสติด Special Basic Attack 40 ก็กลับมาเป็น 20 เหมือนเดิมนะ พูดง่ายก็คือเขา nerf จากการปรับครั้งที่ 2 นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะ เพราะว่ามิดเนี่ยทุกคนก็เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ buff เก่งมากๆนะ ก็ nerf มันบ้างเนี่ยก็อาจจะทำให้สมดุลกว่านะครับ คือเก่งไปเนี่ยใช่ว่าจะดีนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นตัวละคร OP เป็นมะเร็งติด meta ไปตลอดกาลและนานเทิน ก็ถือว่าเป็นการปรับสมดุลที่ทำให้ตัวละครเนี่ยกลับมา น่าจะสมดุลเพิ่มขึ้นนะ ไม่ให้รู้สึกเก่งเกินไป นี่ก็คือ 2 ตัวละครที่มีการแก้ Special Basic Attack นะ จากรอบที่ 2 มาเป็นรอบที่ 3 แล้ว ต่อมาเป็นการปรับ Passive ของตัวละคร Ariel ตัวละคร Ariel เนี่ยจะมี Passive อยู่ 1 ตัวก็คือเพิ่มให้ตัวละครแถวหลังตีติด speed ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยจัดว่าเป็นความสามารถที่ดีมากนะ จริงๆ แล้วตัวละคร Ariel เนี่ยทีมผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาต้องการให้ตัวละคร Ariel มีบทบาทใน PVE เป็นตัว buff เสริมใน PVE แต่ปรากฏว่าด้วย buff ที่ทำให้ตัวละครแถวหลังตีติด speed เนี่ยมันดันไปเข้ากับ meta ในยุคปัจจุบันทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะ ตัวละครใน meta ก็คือตัว Reginleif นั่นเอง ซึ่งเขารู้สึกว่ามันผิดจุดประสงค์เกินไปหน่อย เขาก็เลยทำการแก้ โดยให้ไอ้ passive ที่ทำให้ตัวละครแถวหลังตีติด speed เนี่ย มันติดเฉพาะแค่ใน PVE เท่านั้น อันนี้เนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นการ nerf เลย เรียกว่าเป็นการปรับให้ตัวละครเข้าที่เข้าทางนะ เพราะว่าจุดประสงค์เขาอยากให้แอเรียลมีบทบาทใน PVE มาดันไปเก่งใน PVP ซะอย่างนั้น คือผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนที่เขาเอา Reginleif เข้ามาเนี่ยเขาก็คงอยากให้ Reginleif เนี่ยใส่แหวนตีติด speed ที่ได้จากไอ้ดัน Mercenary ตัวใหม่มากกว่านะ มากกว่าที่จะมาหวังพึ่งไอ้ buff ตีติด speed จากตัวละครนี้ แต่ปรากฏว่าตัวละครแอเรียลเนี่ยมาดันส่งผลดีมากๆนะ เพราะมันไม่ใช่แค่ buff ที่ตีติด speed เท่านั้นที่เราต้องการ แต่ว่ามันดันมี buff เพิ่มพลังโจมตีเวทด้วยนะ มันก็เลยดันเข้ากับ meta พอดีก็เลยผิดจุดประสงค์ไปเขาก็ปรับให้เข้าที่เข้าทางขึ้นนะทำให้แอเรียลตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้แค่ใน PVE เท่านั้นแล้วนะ ใน PVP เนี่ยน่าจะหายไป แล้วก็ Reginleif เนี่ยถ้าจะอยากให้ดีเหมือนเดิมเนี่ยน่าจะต้องหาแหวน speed มาใส่กันแล้วนะ ต่อมาคุณลุงนะ คุณลุงเนี่ยเหมือนจะ nerf แต่เอาว่าผมคิดว่าน่าจะ buff นะ ความสามารถ passive อันเก่าของคุณลุงซีซ่าเนี่ย มันคือเมื่อมีตัวละครสายป้องกัน 3 ตัวขึ้นไป ตัวละครสายป้องกันในทีมจะมีโล่ลด damage 8,000 หน่วย ต่อการโจมตี 1 ครั้งนาน 4 turn และเมื่อตัวละครลุงซีซ่าโดนโจมตีครบ 2 ครั้ง จะ heal ทั้งทีมด้วยพลังโจมตี 50%ซึ่งสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ การที่โดนโจมตีเนี่ยไม่จำเป็นต้องโดนโจมตีครบ 2 ครั้งแล้ว โดนโจมตีแค่ทีเดียวก็ heal แล้ว แต่เขาลดพลังในการ heal ลงจาก 50 เหลือ 20 20 เนี่ย ถ้าเทียบกับอัตราส่วนเดิมเนี่ย โดนตี 2 ครั้งมันก็คือ 40%เพราะฉะนั้นก็คือจะฮิวเบาลง 10%นั่นเองนะสำหรับลุงซีซ่า แต่ว่าทำไมผมถึงบอกว่า buff เพราะว่า buff ไอ้ตรงที่เป็นมีโล่ป้องกันให้กับทีมตัวละครที่เป็นสายป้องกันในทีมเนี่ย จาก 8,000 หน่วยมันกลายเป็น 10,000 รวมถึง turn เนี่ยก็เพิ่มขึ้นจาก 4 turn เป็น 5 turn ตามปกติแล้วไอ้โล่เนี้ยถ้ามันไม่หายไปเนี่ย การจะตีเข้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วนะ ยิ่งเพิ่ม turn ขึ้นอีก และเพิ่มการรับ damage เพิ่มขึ้นอีกเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเสริมทีมถึกจัดๆเลยนะ ถึงแม้ใครจะบอกว่าดูเหมือน nerf ในการ heal แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามัน buff มากๆนะสำหรับลุงซีซ่าเนี่ย ยังไงก็ยังถือว่าเป็นตัวละครแกนหลักสำคัญในทีม สายป้องกันแน่นอนนะสำหรับทีมป้องกันเนี่ยน่าจะยังเป็นแกนหลักอยู่เหมือนเดิมนะ ต่อมาฝ้ายหรือพาอีนั่นเองนะ ฝ้ายเนี่ยโดนปรับถึง 3 อย่างเลยนะ อย่างแรกก็คือของรัก Option Top ของรัก Option Top ของฝ้ายเนี่ยอันเก่ามันคือทำให้ตัวละครสายสมดุลได้รับ buff ต้านทาน Life Control หรือตัวเลขสีม่วงนั่นเอง ก็คือตัวละครที่เป็นสายสมดุลเนี่ย จะไม่ได้รับผลของตัวเลขสีม่วงนั่นเองนะ การลดเลือดที่เป็น Life Control เนี่ยจะไม่ส่งผลเลย ทีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ก็คือมันจะส่งผลแค่ 5 turn นะ ไม่ใช่ Infinity Turn แล้ว จะกลายเป็นแค่เหลือ 5 turn แต่ว่าเวลาฝ้ายตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย มันจะเรียกใช้ซ้ำนะ ทุกครั้งที่เวลาฝ้ายตายแล้วเกิดใหม่ อันนี้เนี่ยผมมีความคิดว่าเขาคงรู้สึกว่ามัน OP เกินไปในการ buff ต้าน Life Control ทุก turn นะ คงเป็นเพราะว่า late game เนี่ยเขาอยากให้การลดเลือดเป็นแบบ Life Control เนี่ยมันได้รับการแสดงผลนะ เพราะถ้าเกิดมีฝ้ายอยู่เนี่ยตัวละครไหนที่เป็นการโจมตีแบบ Life Control แบบสมมติเป็นการโจมตีแบบ Life Control skill 1 skill 2 skill Awake เลยเนี่ยฝ้ายก็จะต้านทานได้แบบว่าสุดยอดมากเลยนะ เอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณเล่นทีมแบบ 5 ตัวละครสายสมดุลเนี่ยแล้วมีฝ้ายอยู่ด้วยคุณก็จะไม่กลัว Life Control เลยแม้แต่ skill เดียวตลอดกาลและนาน turn เลย มันคง OP เกินไปสำหรับเขาอะนะ ต่อมาก็คือ skill ที่เป็น skill ปาหอกหรือ skill แรกนะ อันนี้เนี่ยอันเก่ามันคือโจมตี 1 เป้าหมาย 170%จำนวน 3 ครั้ง เอฟเฟกที่ 2 ทำ damage ศัตรูที่อยู่แถวเดียวกัน 200%แล้วก็อัปเกรดตอนเลเวล 46 นะ ก็มีทะลุ buff สิ่งที่เขาจะเปลี่ยนเลยก็คือ damage นะจาก 170%เป็น 200%นะ จริงๆเราฝ้ายก็ไม่ใช่ตัวละครที่เราอยากให้ออก skill เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดมันจะต้องออกเนี่ย ก็เพิ่ม damage ให้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นการ buff เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะส่งผลอยู่บ้างนะ จริงๆ skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่แรงนะ คือสำหรับคนที่ soul น้อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่จริงๆ skill นี้เนี่ยมันแรงมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณ soul สูงพอ เอาละส่วน skill สุดท้ายที่ปรับมาก็คือ skill Awake skill Awake อันเก่าเนี่ยคือโจมตี 5 เป้าหมาย 350%ทะลุ buff ทะลุพลังป้องกัน 20%แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ศัตรูนาน 20 วินาที อัปเกรดตอนเลเวล 50 reset cooldown skill 1 และ 2 อันนี้เนี่ยอย่างแรกที่เขาแก้เลยก็คือ damage นะ เขาจะเปลี่ยนเป็นโจมตี 5 เป้าหมาย 400%ก็เพิ่ม damage ขึ้นอีกนิดนึง ทะลุ buff เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม ที่เขาตัดออกคือทะลุพลังป้องกันนะ เขาจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มความแรงตาม Max HP เนี่ย 20%ก็คือเพิ่มความแรงตามเลือด 20%นะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเบาลงนะ เพราะทะลุพลังป้องกัน 20%เนี่ยมันแรงมากๆนะ การที่เปลี่ยนไปเป็นเพิ่มความแรงตามเลือด 20%เนี่ยน่าจะเบาลงแน่นอนนะ แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ศัตรู 20 วินาทีก็ยังอยู่เหมือนเดิม อัปเกรดตอนเลเวล 50 เนี่ยเปลี่ยนใหม่จาก reset cooldown skill 1 และ skill 2 เนี่ย เปลี่ยนเป็นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้รับการ heal 3 ครั้ง ซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า เหมือนจะเพิ่ม damage แต่จริงๆแล้วลด damage ลงนะ เพราะทะลุพลังป้องกันหาย แต่ว่ากลายเป็นการเพิ่ม CC แทนทำให้ศัตรูเนี่ยฮิวไม่ขึ้นนะ 5 ตัวเลยนะทำให้ศัตรู 5 ตัวฮิวไม่ขึ้นตัวละ 3 ครั้ง ถือว่าหนักใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยสำหรับฝ้ายในการปรับ skill เนี่ย ทางฝั่ง Developer บอกมาว่าเขาเนี่ยอยากให้ฝ้ายเป็นตัวละครสาย debuff ให้กับทีม ซึ่งฝ้ายทำหน้าที่นั้นมาเสมอนะ ก็คือลดเกราะฝ่ายตรงข้าม แต่ skill เนี่ยดันออกไปแนวทางในการโจมตีมากกว่า ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนะ เขาอยากให้ฝ้ายเนี่ยเป็นตัวละครสาย debuff เพิ่มขึ้นอีกนะ เขาก็เลยลด damage ลงแล้วเพิ่ม CC เข้าไปแทน อันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่เขาปรับนะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่เขาปรับนะครับ นั่นก็คือเขาจะแก้ SBA เนี่ย2ตัวนะ แล้วก็ปรับ skill อีก 3 ตัวอ้อแล้วก็สารพัฒนาตัวนี้เนี่ยมีปลอมาด้วยนะว่าเขาน่าจะเอ่ยถึงการปรับการโจมตีแล้วนะ ในสารพัฒนาตัวต่อไปนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ